นี่ก็คือกาแฟขี้ชะมด แท้จริงแล้วมันออกมาจากเจ้าตัวนี้ นั่นก็คืออีเห็น อีเห็นเป็นสัตว์กลุ่มเดียวกันกับชะมด มีรูปร่างคล้ายกับแมว มีช่วงลำตัวยาว ปากเล็กสั้น ส่วนใหญ่มีลายแถบหรือลายจุดตามลำตัว พวกมันมีสายตา จมูก และหูที่ดีมาก มักออกหากินตอนกลางคืน อาหารหลักเป็นผลไม้ แมลง และพวกสัตว์ตัวเล็กๆ ปีนต้นไม้เก่งมาก บางทีก็ลงมาหากินตามพื้นดิน สัตว์ในกลุ่มนี้มีเจ้าตัวหนึ่งคือหมีขอ ที่มีหางยาวและแข็งแรงมาก เหมือนตะขอใช้เกี่ยวกับกิ่งไม้เวลาหากิน จนกลายเป็นที่มาของชื่อหมีขอนั่นเอง แล้วจะเป็นยังไงถ้าไม่มีพวกชะมดกับอีเห็น พืชบางชนิดอาจขยายพันธุ์ยากขึ้น เพราะการกินพวกผลไม้ดอกไม้ของพวกเขาช่วยเรื่องการผสมเกสรของต้นไม้ด้วย อาจมีแมลงศัตรูพืชเพิ่ม เพราะอาหารโปรดอย่างหนึ่งก็คือแมลง และแมลงหลายชนิดก็ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรรมมากเลย และอาจก่อให้เกิดโรคระบาดได้ด้วย เหยื่อส่วนหนึ่งคือพวกสัตว์ฟันแทะขนาดเล็ก หรือพวกกลุ่มหนู ซึ่งเจ้าพวกนี้ก็เป็นหนึ่งในพาหะนำโรคติดต่อ เห็นไหมว่าพวกชะมด อีเห็น สัตว์ที่ออกหากินตอนเราหลับ มีส่วนช่วยให้ธรรมชาติสมดุลได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ